เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะบองเพชร สวัสดี วันใหม่ เราจะพาไปตามรอยลิซ่าแบล็คพิงค์จ้ะมาดามชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะธัญญาก็จะพาทุกคนไปตามรอยลิซ่าค่ะ นั่นก็คือการเดินทางไปเที่ยวที่วิลล่าที่แพงที่สุดในโลกนะคะ ด้วยสถานการณ์วันนั้นนะคะ ก็คือมันมีการประท้วงค่ะทำให้เรานะคะ ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ เราเลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่วิลล่าแห่งนี้นะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางก็น่าจะเกือบๆครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไกลนะคะ เราจะไปตามรอย
ตามรอยใครคะ
ตามรอยใครคะ
ไม่รู้ค่ะ
ลิซ่า ใช่ เราจะไปตามรอยลิซ่ากันนะคะ ก็ ด้วยความที่วันนี้เขาประท้วงกัน มันไม่มีรถบัส เราเลยจำเป็นต้องเดินค่ะ <laughs> ก็เดินไกลพอสมควรแต่ว่าก็ ไหว
เราเริ่มต้นการเดินทางนะคะ จากที่พักของเราค่ะ จากวิลเลฟรองซูมัวนะคะ แล้วก็เดินเท้าค่ะไปที่วิลล่าเดอ Rothschild แห่งนี้ค่ะ ในส่วนของค่าเข้าชมวิลล่านะคะ ก็อยู่ที่คนละ 15 ยูโรเท่านั้นเองค่ะ มาพูดถึงประวัติในตัวของวิลล่าแห่งนี้บ้างนะคะ วิลล่าแห่งนี้นะคะก็คือเป็นวิลล่าหรูริมทะเลของตระกูลที่รวยที่สุดในโลกอย่าง Rothschild ค่ะ ตัววิลล่านะคะตั้งอยู่ที่เคปฟารัสค่ะ ซึ่งมีเนื้อที่กว้างขวางมาก ด้านในนะคะก็จะมีห้องและ private apartment เนี่ยเยอะแยะเลย ตัววิลล่านะคะเก็บรักษาของล้ำค่าอย่าง porcelain หรือว่างานศิลปะต่างๆเนี่ยเยอะมากตั้งแต่สมัยแบบรุ่นๆแบบเก่าแก่เลยค่ะ วิลล่าแห่งนี้นะคะเคยถูกตีราคานะคะเป็นวิลล่าที่แพงที่สุดในโลกค่ะ แต่ไม่ได้ตั้งขายนะคะ เพราะว่าเป็นการตีราคาในแบบมูลค่าของตัวบ้านนั่นเองค่ะ วิลล่าแห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1905 ค่ะ ถึง 1912 โดยลูกสาวของต้นตระกูลของ Rothschild นะคะ หรือว่าผู้มีอิทธิพลด้านการเงินที่สุดในโลกเลยค่ะ จะให้ที่สุดขนาดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เวลาพูดถึงมหาเศรษฐีโลกนะคะ หลายคนอาจจะคิดถึงนักธุรกิจอเมริกันอย่างอีลอน มัสก์นะคะ แต่น้อยคนที่จะนึกถึงหรือแม้แต่เคยได้ยินชื่อของตระกูล Rothschild นะคะ
ศาลาพักใจ เป็นสวนที่ใหญ่มาก ตามข้างหลังเลย ตอนนี้ก็เดินอยู่ในสวนของ Japanese Garden นะคะ มันก็จะมี ดูสิ เหมือนเดินหลงอยู่ในป่า นี่คือเรามาตามรอยนะจ๊ะ What's that the name again?
Like a bonsai?
ต้นบอนไซนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินเข้าสู่ โซนของน่าจะเป็น Mexican Garden นะคะ
ตระกูล Rothschild นะคะ ถือเป็นหนึ่งในตระกูลเก่าแก่ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกค่ะ โด่งดังจากการเป็นผู้วางรากฐานระบบการเงินในยุโรป รวยขนาดที่สามารถปล่อยกู้กษัตริย์ สมาชิกราชวงศ์ไปจนถึงรัฐบาลประเทศต่างๆได้เลยค่ะ
ให้ดู ความใหญ่ เทียบกับหน้าเราคือใหญ่มาก
ตระกูลนี้นะคะไม่เคยเปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินที่มีทั้งหมดค่ะ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราไม่เคยเห็นคนในตระกูล Rothschild ติดทำเนียบการจัดอันดับเศรษฐีโลกขององค์กรใดๆเลยค่ะ
ใหญ่มาก เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะบองเพชร
อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็มีสื่อต่างประเทศและองค์กรไม่แสวงหากำไรนะคะ หลายแห่งเลยพยายามรวบรวมข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการลงทุนและกำไรจากการทำธุรกิจต่างๆ ของคนในตระกูลนี้นะคะ ซึ่งก็ได้ตัวเลขคาดการณ์รวมๆว่ามีมูลค่า มั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ประมาณราวๆ 10-60 ล้านล้านบาท หรือมากกว่าอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีโลกคนปัจจุบันเกือบ 10 เท่าเลยจ้ะตระกูล Rothschild นะคะ เป็นชาวยิวที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งจุดเปลี่ยนของตระกูลนี้อยู่ในปีคศ 1744 หรือพศ 2287 ค่ะ ซึ่งเป็นปีเกิดของไมเออร์ อัมเชล Rothschild นั่นเอง พ่อของอัมเชลนะคะทำธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราค่ะ โดยเป็นผู้จัดหาเหรียญสะสมส่วนตัวให้เจ้าชายแห่งเฮส ส่วนอัมเชลนะคะมีโอกาสฝึกงานธนาคารตอนอายุ 13 ปีค่ะทำให้มีความรู้เรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราและการค้าระหว่างประเทศค่ะ และไม่นานหลังจากนั้นค่ะอัมเชลก็ได้ตั้งธนาคารแห่ง Rothschild หรือ House of Rothschild ขึ้นมาให้บริการค่ะ ก่อนจะขยายกิจการไปทั่วยุโรปผ่านลูกชายทั้ง 5 คน โดยเน้นให้บริการในเมืองใหญ่ได้แก่ ลอนดอน ปารีส แฟรงก์เฟิร์ต เวียนนา และนาโปลีค่ะ รายชื่อลูกหนี้รายใหญ่ที่ Rothschild เคยปล่อยกู้นะคะ ก็จะมีรัฐบาลอังกฤษค่ะ ปล่อยกู้ให้ทำสงคราม นโปเลียนค่ะ รัฐบาลอังกฤษอีกรอบค่ะ ปล่อยกู้ให้ขุดคลองสุเอซนั่นเอง รัฐบาลสหรัฐค่ะ ปล่อยกู้ทองคำในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ รัฐบาลบราซิล ปล่อยกู้ให้ซื้อเอกราชจากรัฐบาลโปรตุเกสค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นปล่อยกู้ให้ทำสงครามกับรัสเซียจ้ะ นอกจากธุรกิจธนาคารแล้วนะคะ กลุ่ม Rothschild เนี่ยก็เริ่มขยายอาณาจักรไปยังธุรกิจอื่นๆจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเหมือง ธุรกิจพลังงาน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจไวน์ค่ะ จนกลายเป็นตระกูลร่ำรวยและมีอิทธิพลของยุโรปในยุคนั้นเลย นอกจากความร่ำรวยที่ดึงดูดให้คนสนใจเรื่องของตระกูล Rothschild แล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือทฤษฎีสมคบคิดที่ว่า Rothschild Family เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สำคัญของโลกค่ะ เช่น Rothschild นะคะสามารถเปลี่ยนบทสรุปของสงครามได้ Rothschild เป็นหนึ่งใน 8 ตระกูลที่อยู่เบื้องหลัง 8 บริษัทเอกชนที่ก่อตั้งธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดนั่นเองค่ะ Rothschild ร่วมมือกับจอร์จโซรอสนะคะพ่อมดการเงินค่ะในการโจมตีค่าเงินบาทและนำมาสู่วิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ ปัจจุบันตระกูล Rothschild นะคะก็ไม่ได้รวมศูนย์กันเฉพาะในยุโรปเหมือนอย่างช่วงยุคกลางเท่านั้นนะคะทายาทหลายคนก็กระจัดกระจายไปตามทางของตัวเองค่ะ บางคนก็แยกตัวเป็นเอกเทศไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตระกูลเลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะคาดว่าตระกูล Rothschild เนี่ยเหลือเพียงแค่2สายเท่านั้นนะคะ คือตระกูลในอังกฤษและในฝรั่งเศสเท่านั้นค่ะ สมาชิกตระกูลที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเดวิดไมเออร์เดอ Rothschild ค่ะ เป็นมหาเศรษฐีและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ฮันนาแมรี่ Rothschild นักเขียน นักธุรกิจ และผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีชาวอังกฤษค่ะ อีกหนึ่งคนเลยนะคะที่เพิ่งเป็นข่าวค่ะ เจมส์ Rothschild ซึ่งแต่งงานกับนิกกี้ฮิลตันน้องสาวของปารีสฮิลตันในปี 2558 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่ม Rothschild ยังมีการลงทุนในหุ้นของบริษัทระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Tesla Toyota Facebook หรือว่า Meta นั่นเองค่ะ
ก็จบทริปแล้วนะคะสำหรับทริปบ้านเก่าแก่ กับสวนโบทานิกที่สวยมากเลยและใหญ่มากด้วย มา ขอบคุณโทมัสและออนนะจ๊ะ
ยังไม่หมดนะคะ ก็ยังมี Apple Amazon Visa Walmart Starbucks Bloomberg JP Morgan Chase Bank of America PepsiCo Johnson Johnson และ Pfizer ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของประวัติตระกูล Rothschild ค่ะ